โดยปกติแล้วนะครับ เราจะเห็นนกส่วนใหญ่ทำรังขนาดเล็กๆที่อยู่แบบพอตัว หรือเพื่อใช้ในการเก็บไข่อย่างปลอดภัยเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับนกจาบสังคม หรือจะเรียกชื่อหนึ่งว่านกกระจาบสังคมก็ได้ครับ พวกมันจะสร้างรังที่มีขนาดใหญ่มาก จนทำให้ต้นไม้โน้มต่ำลงมาได้เลยนะครับ โดยพวกมันจะมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าฟิเลเทลัสโซเฟียส โดยจะอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของแอฟริกา ซึ่งรังของพวกมันจะมีความโดดเด่นมาก จนขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยนะครับ โดยรังของพวกมันอาจมีน้ำหนักรวมได้มากถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ซึ่งภายในรังของมันจะมีการแยกเป็นรังเล็กๆ ตั้งแต่ สิบสอง รัง ไปจนถึง หนึ่งร้อย รังเลยก็มีนะครับ จนทำให้รังของพวกมันถูกเรียกว่าเมืองลอยฟ้าของนกเลยนะครับ และเมื่อนกกระจาบสังคมตาย รังของพวกมันจะไม่ถูกทำลาย แต่มันจะมีนกรุ่นต่อไปเข้ามาอยู่อาศัยแทน พร้อมกับทำการปรับปรุงซ่อมแซมไปเรื่อยๆ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่ได้นานเป็นเวลาหลายปี ซึ่งนกกระจาบสังคมจะสร้างรังด้วยวัสดุธรรมชาติหลายอย่าง โดยเริ่มจากการทำโครงสร้างจากกิ่งไม้ จากนั้นก็จะตกแต่งภายในด้วยหญ้าและขนนก นอกจากนั้นนกแต่ละตัวจะมีการสร้างห้องส่วนตัวอยู่ ซึ่งจะมีทางเข้ายาวประมาณ สิบ นิ้ว มีความกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้ว นอกจากนั้นนะครับ มันยังล้อมไปด้วยด้ามแหลมๆของฟาง เพื่อเป็นการป้องกันงูที่จะเข้ามาโจมตีมันและไข่ของมันครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของรังชนิดนี้ก็คือ เมื่อฝนตกหนักและมีแสงแดดไม่เพียงพอต่อการระเหย ความชื้นและน้ำอาจทำให้รังของพวกมันตกลงมาได้ เนื่องจากต้องแบกรับน้ำหนักที่มากกว่าปกติ นั่นหมายความว่าพวกมันก็จะต้องทำการเริ่มสร้างรังขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ